ช่องสาริกานะครับ ถือว่าเป็นหัวใจแหล่งใหม่ที่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะเราจะได้มาเที่ยวชมกัน เพราะว่าเรามีการปลูกต้นชมพูพันทิพย์นะครับ ทั้งหมด 110 ต้น ในปีหน้าถ้าถ่ายรูปออกมาก็จะได้สวยงามเนาะ ครับเมื่อ พร้อมแล้วนะครับลำดับต่อไปกับผมขอเรียนเชิญท่านนายกพันลบพัทรบดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกานะครับได้กล่าวรายงานการเปิดพิธีการสืบสานประเพณีลอยกระทงในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ท่านพลโทสิทธิชัย คัตพันธ์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก และอดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ท่านสสสิทธิชัยดอกประสงค์สุข ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผม ในนามของคณะทำงานโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณ 2567 ขอขอบคุณท่านพลโทสิทธิชัยคัตพันธ์เป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทง ในวันนี้ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานโครงการนี้ประกอบด้วย 1. เพื่อให้เด็กเยาวชนประชาชนเกิดความซาบซึ้งเห็นคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีดีงามให้คงอยู่สืบต่อไป 2. เพื่อให้คนในชุมชนเกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีมีแนวความคิดในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีร่วมกัน 3. เพื่อเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลและคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาริกาในการส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ สำหรับงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่ตำบลช่องสาริกาบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปีงบประมาณพ.ศ.
พูดถึงไฟข้างบนนะ
2567 พร้อมให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมโครงการขอเรียนเชิญครับ
เบาได้ไหม เพราะ มันแทง ลงประธานอะ
ครับ
บอกได้ไหม
เรียนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี
ไฟเขา
ท่านสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข ท่าน กรรมการ บริษัท ป่าสักวิวนะครับท้องถิ่นอำเภอพัฒนานิคมนะครับกรรมการ บริษัทเบทาโก แขกผู้มีเกียรติทุกท่านตลอดจน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ช่องสาริกาท่านพัลลภภัทรบดี และคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ วันนี้ผมต้องขอกราบขอบคุณที่ท่านให้เกียรติผมมาเป็นประธาน ในการ จัดงานในพิธีโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ในวันนี้นะครับ ประเพณีลอยกระทงของประเทศไทยเรามีมายาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยที่เราได้ทราบกัน ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลายประการ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือให้เรารู้จักคุณค่า ของแม่น้ำลำคลองที่เราเอามาใช้เอามาบริโภคอุปโภคกันทุกวันนะครับ ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนถึงเราเข้านอน เราใช้น้ำให้เกิดประโยชน์ทุกๆอย่าง เพราะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญที่เราจะต้องมาทำพิธีการในการ ขอขมาแม่น้ำคงคา นะครับ ในวันนี้ซึ่งเราได้ จัดที่ ฝาย ที่ตรงนี้คือที่ฝายอะไรนะครับ เขาเรียก ฝาย หนองโพนะครับ วันนี้เราจัดที่ฝายหนองโพเป็นครั้งที่2นะครับ ผมต้องขอชื่นชมท่านนายกเทศมนตรีที่ท่านได้มีวิสัยทัศน์ในการจัดงานในวันนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักก็คือให้กับเยาวชนและคนในชุมชนนี้รู้จักคุณค่าของประเพณีไทยที่ดีงามนะครับ และวันนี้เช่นเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่ผมได้นั่งชมมาตั้งแต่ ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือที่ได้มาคือความรักความสามัคคีของชุมชน ถ้าเรามีความสามัคคีแล้วทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นในการที่เราได้ทำงานร่วมกัน อันนี้ต้องขอชมเชย ไม่ทราบว่าพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ มีความเห็นเหมือนผมไหมครับ ถ้ามีความเห็นเหมือนผมให้กำลังใจท่านนายกโดยการปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ ครับท่านนายกได้มีงานใหญ่ๆให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตเปิดงาน โครงการสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับ
พร้อมที่จะชมพลุกันหรือยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวให้เข้าแถวตรงๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพอดีมันจะมีพลุอยู่ด้านหน้า 1 0ครับ ก็เป็นแสงสีเสียงนะครับที่ท่านนายกพันลบภัทรบดีนะครับ วันนี้เราได้จัดกิจกรรมเปิดงานประเพณีลอยกระทง นะครับ ของตำบลช่องสาริกาของเรานะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะครับเดี๋ยวให้เจ้าที่เก็บโพเดียมด้านหน้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเบทาโกจำกัดมหาชนนะครับบริษัทจัดดีคอนบริษัทซิโนสยามบริษัทสุธากันนะครับได้ร่วมสนับสนุนในกิจกรรมนะครับจัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทงในวันนี้นะครับซึ่งทางกราบขอบพระคุณนะครับท่านพลโทสิทธิชัยคัตพันธ์นะครับอดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13นะครับและปัจจุบันผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกนะครับแล้วท่านสสสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับพร้อมด้วยท่านดร.ทวีศักดิ์เผ่าบรรทูลกรรมการผู้จัดการ ป่าศักดิ์วิวเลตนะครับคุณทวินทองทศนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับสำนักงานผลิตแปรรูปสัตว์ปีกและอาหารปรุงสุกเครือเบทาโกว่าที่ร้อยตรีเที่ยงดีกระโทกนะครับท้องถิ่น
นะคะบย9882นะคะขอความกรุณาท่านนะคะ
ขอเรียนเชิญครับ
ขยับรถหน่อยนะคะ
หมู่ 4นะครับแล้วก็ขอ เรียนเชิญนะครับมอบให้กับหมู่ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7นะครับขอเรียนเชิญครับ ว่าที่ร้อยตรีเที่ยงดีกระโทกนะครับมอบเกียรติบัตรให้กับหมู่ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8นะครับ แล้วลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณทวินทองทศนะครับรองกรรมการนะครับมอบเกียรติบัตรให้กับหมู่ที่ 9 10 11นะครับขอเรียนเชิญครับ ครับท่านเจ้าของรถท่านขวางทางเข้าบ้านนะครับกพ1019นะครับช่วยไปขยับรถนิดนึงนะครับด้านนี้เลยครับจะได้ใกล้หน่อย ของเรานะครับวันนี้ท่านดร.ทวีศักดิ์ เผ่าบรรทูลนะครับ ท่านเจ้าของหมู่ผักอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับคุณแม่รออยู่ที่เต็นท์นะครับน้องโอต่อไปนะครับเราจะเริ่มพิธีการนะครับประกวดนางนพมาศต่อเลยนะครับ วันนี้ดูแล้วทุกหมู่ไม่ยอมกันแน่นอน นะครับ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะด้านหลังเวทีเราให้ผู้ติดตามแค่หนึ่งคนกับนางนพมาศนะ ขอเชิญชมนางนพมาศหมู่ที่1ถึงหมู่ที่13ได้เลยค่ะ
ผมจะไม่ นะครับนี่เป็นนางงามนพมาศหมู่ที่ 1ครับท่านสบต.รัตนาเฉลยวาเลศนะครับพร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่สมหมายขุนศรีนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ
หมู่ที่2เชิญเลยค่ะ
นะครับดูความอ่อนช้อยนี่หมู่ที่ 1นะครับหมู่ที่ 1
ขอความร่วมมือหน้าเวทีอย่าบังกรรมการนะคะท่านกรรมการให้คะแนนไม่ถูกนะคะ
เชิญครับหมู่ที่ความสวยสดงดงามนะครับหมู่ที่ 2จ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอหมู่ 2ไปก่อน นี่หมู่3นะครับหมู่3นะฮะดูแล้วความสวยนี่เฉียดกันแน่นอนนะคะกรรมการบอกว่าโอ้โห สาวช่องสาริกานี่ สวย ทุกคนเลยโอ้โห ทั้งกองเชียร์นะครับมากันแน่นขนาดนะครับวันนี้นะครับ นี่เป็นนางงามหมู่ที่4นะฮะส่งเข้าประกวด โอ้โห ช่องสาริกาเรานะครับมีของดีเยอะแยะมากมายนะฮะ จากดูที่นางงามนะครับใครจะให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับหมู่ไหนนะครับติดตามชมกันนะครับวันนี้
เดินโชว์ได้เต็มที่เลยนะคะเต็มพื้นเวทีเราก็ได้นะคะ
ขอเสียงปรบมือนะฮะ หมู่ที่6นะฮะอันนี้หมู่ที่6หมู่ที่6จ้ะ โอ้ความอ่อนช้อยนะฮะดูแล้ว เบียดกันเลยนะฮะ ขนาดผมอยู่ใกล้ๆผมยังตัดสินใจไม่ถูกเลย <laughs> ผม อันนี้หมู่ที่7ครับหมู่ที่7ครับ โอ้โหกองเชียร์มาจากไหนกันเนี่ย
ว้ายโล่งเลยค่ะหมู่ 7 เรา
<laughs> โอ้โห ดูความอ่อนช้อยจ้ะ
หมู่ที่8ค่ะหมู่ที่8เราอย่ายอม ขอเสียงหมู่11หน่อยแล้ว ขอเสียงหมู่12หน่อยแล้ว ขอเสียงหมู่13หน่อยค่ะ
ตอนนี้ครบ13หมู่แล้วใช่ไหมเอ่ย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางนพมาศทั้ง13หมู่เราแล้ว
โอ้โห
ต่อไปจะเป็นการแนะนำตัว
เดี๋ยวก่อนน้องอ้อน ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง
ว่าไงคะรอง
กรรมการเดี๋ยวกรรมการจะย้ายมาบนเวทีนะครับ
เลยค่ะ สวยทุกหมู่เลยเนาะปีนี้เนาะ คนแต่งก็สวยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอจัดเวทีแป๊บหนึ่งนะครับ
ในระหว่างนี้ชื่นชมความสวยของนางนพมาศทั้ง13หมู่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวชื่นชมความสวยของนางนพมาศก่อน
โบกไม้โบกมือได้เต็มที่เลยนะคะ
กองเชียร์นะเนี่ยโชว์ลีลาไปก่อนนะครับช่วงรอคณะกรรมการนะครับย้ายเก้าอี้มาที่
อยู่ตรงไหนยิ้มเลยค่ะยิ้มไปเลย
โอ้โห บอกว่าคณะกรรมการบอกว่านั่งตรงนั้นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าสูสีกันซะเหลือเกินนะฮะ
ใช่แล้วค่ะนอกจากหน้าตานะคะท่านคณะกรรมการบอกว่าอยากชื่นชมผิวพรรณ โบกไม้โบกมือได้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ผู้ชายครับเบียร์